สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้โรมบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสิบ หัวข้อเรื่องตัดสินเขา
โรมบทที่สอง การพิพากษาอันยุติธรรมของพระเจ้า เพราะฉะนั้นมนุษย์เอ๋ยไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เมื่อท่านพิพากษาอีกคนหนึ่งนั้นท่านไม่มีข้อแก้ตัวเลย เพราะเมื่อพิพากษาเขาก็ได้ลงโทษตัวเองด้วย เพราะว่าท่านที่ตัดสินเขาก็ยังประพฤติอยู่อย่างเดียวกับเขา เรารู้ว่าการที่พระเจ้าทรงลงโทษคนที่ประพฤติเช่นนั้นก็สมควรจริงๆมนุษย์เอ๋ย ท่านที่ตัดสินคนที่ประพฤติเช่นนั้นแต่ยังประพฤติเช่นเดียวกับเขา ท่านคิดว่าจะพ้นจากการลงโทษของพระเจ้าหรือ หรือว่าท่านประมาทพระกรุณาอันอุดม ความอดกลั้นพระทัยและความอดทนของพระองค์ โดยไม่รู้หรือว่าพระกรุณาคุณของพระเจ้านั้นมุ่งจะชักนำท่านให้กลับใจใหม่ แต่เพราะท่านใจแข็งกระด้างไม่ยอมกลับใจ ท่านจึงสะสมโทษให้แก่ตัวเอง ในวันที่พระเจ้าทรงพระพิโรธ ซึ่งพระองค์จะทรงสำแดงการพิพากษาที่เที่ยงธรรมให้ประจักษ์ เพราะพระองค์จะประทานแก่ทุกคนตามควรแก่การกระทำของเขา สำหรับคนที่ภาคเพียรทำความดีแสวงหาศักดิ์ศรีเกียรติและความเป็นอมตะนั้นพระองค์จะประทานชีวิตนิรันดร์ให้ แต่พระองค์จะทรงพระพิโรธและลงโทษคนที่มักเห็นแก่ตัว และไม่ประพฤติตามสัจจะแต่ประพฤติชั่ว ความทุกขเวทนาจะเกิดแก่ทุกคนที่ประพฤติชั่ว แก่พวกยิวก่อน และแก่พวกกรีกด้วย แต่ศักดิ์ศรีเกียรติและสันติสุขจะมีแก่ทุกคนที่ประพฤติดี แก่พวกยิวก่อนและแก่พวกกรีกด้วย เพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงเห็นแก่หน้าใครเลย
ครับแถมให้ข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเราเห็นคำว่าแก่พวกยิวก่อนเนี่ยนะครับไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าคนเขียนเป็นยิวครับ นะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ย เปาโลก็มักจะบอกแก่พวกยิวและพวกต่างชาตินะครับถ้าเป็นผมเขียนผมก็จะบอกแก่คนไทยก่อนแล้วคนอื่นด้วยนะครับอันนี้อย่าไปคิดว่าพระเจ้ามีการ ให้คนยิวพิเศษหรืออะไรเงี้ยนะครับสำหรับคนเขียนคนเขียนเขียนแบบนั้นนะครับ เพราะเขาสื่อสารกับคนของเขา วันนี้ อยากจะเล่าเรื่องอ๋อผมไปตัดผมมาไปตัดผมมาครับขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็ พอตัดผมมาก็ทำให้เห็นเลยนะครับว่า มีน้องน้องบางคนสนิทกันนะเขาจะบอกเขาไปตัด ตัดหลังคามาใหม่หรือว่าไปตัดรองเท้ามาใหม่นะครับแล้วแต่จะใช้วลีไหน นะครับแต่ว่าถ้าเราตัดผมมาปุ๊บจะเห็นเลยนะครับว่าผมงอกนี่มันซ่อนไม่ได้แล้วครับตอนนี้มันออกมาละเพราะว่า เมื่อก่อนมันยาวมันจะปิดอยู่นะครับ มีวันหนึ่งผมไป นานแล้วนะครับเจอเพื่อนคนหนึ่งเขาทักว่า โอ้โห พูดกันแบบเพื่อนสนิทนะครับแต่แปลให้สุภาพหน่อยก็คือคุณนี่ดู อายุมากจังเลยนะครับ ผมก็เลยบอก คุณก็เช่นกันนะครับใช่ไหมครับเพราะเป็นเพื่อนกันนะวัยใกล้เคียงกันนะครับจริงๆเขาแก่กว่าด้วยนะครับ ดังนั้นเวลาเขาบอกผมว่าผมแก่จังเลยผมก็บอกเขาคุณก็เช่นกันครับเวลาเขาถามบิดาท่านสบายดีหรือนะครับเราก็ถามแล้วบิดาท่านล่ะนะครับเป็นการทักทายกันนะครับสำหรับเพื่อนสนิทกันนะครับ คราวนี้พอเรามาดูพระคัมภีร์นะครับ พระคัมภีร์บอกว่า ถ้าคุณ ตัดสิน คนอื่น ถ้าคุณพิพากษาคนอื่น คุณก็จะโดนพิพากษาอย่างเดียวกันนะครับ เข้าใจง่ายๆเลยนะครับพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับ คุณพิพากษาคนอื่นคุณก็จะโดนพิพากษาอย่างเดียวกันนะครับ ผมจะอ้างพระคัมภีร์อีกสองข้อนะครับที่เขาบอกว่าอย่าพิพากมัทธิวบทที่เจ็ดนะครับ อย่าพิพากษาเพื่อพระเจ้าจะไม่ทรงพิพากษาท่านทั้งหลาย นะครับ เพราะท่านจะพิพากษาผู้อื่นอย่างไรพระเจ้าจะทรงพิพากษาท่านอย่างนั้นท่านจะตวงให้ผู้อื่นด้วยทนานอันใดพระเจ้าจะตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้นนะครับอันนี้ขยายความขึ้นมาแล้วครับเราไปที่ลูกาบทที่หกครับเรื่องเดียวกันครับ ข้อสามสิบเจ็ดอย่าพิพากษาเขาและพวกท่านจะไม่ถูกพิพากษาครับอย่าพิพากษาเขาแล้วท่านจะไม่ถูกพิพากษาท่านตัดสินลงโทษเขาและพวกท่าน อย่าตัดสินนะครับอย่าตัดสินลงโทษเขาและพวกท่านจะไม่ถูกตัดสินลงโทษจงยกโทษให้เขา และพวกท่านจะได้รับการยกโทษครับ โอเคครับคราวนี้เรากำลังกลับมาที่สิ่งที่เรารู้มานะครับเรารู้ว่าเอ๊ะเราเป็นคริสเตียนแล้วเราได้การยกโทษแล้วไม่ใช่เหรอ นะครับ ในเมื่อพระเจ้ายกโทษให้เราแล้วอ่ะ ทำไม เราถึงจะโดนโทษอีกนะครับ มันเริ่มต้นตรงนี้ครับเราดูมัทธิวเมื่อกี้ครับเขาบอกว่า อย่าพิพากษา อย่าพิพากษาเพื่อพระเจ้านะครับ อย่าพิพากษาเพื่อพระเจ้าจะไม่พิพากษาท่านนะครับถ้าคุณคิดว่าพระเจ้ายังไงก็ไม่พิพากษาคุณอยู่นะครับอย่าลืมว่าพระคัมภีร์ข้อนี้บอกคุณว่าคุณอย่าไปพิพากษาคนอื่น นะครับเพราะว่าคุณจะพิพากษาคนอื่นอย่างไรพระเจ้าจะพิพากษาคุณอย่างนั้นด้วยคุณให้เขาด้วยทนานก็คือถ้าคุณตักให้เขาน้ำหนึ่งถ้วยคุณก็จะได้รับ น้ำหนึ่งถ้วยด้วยภาชนะเดียวกันครับด้วยหลักเกณฑ์เดียวกันเอาละครับกลับมาที่พระคัมภีร์โรมบทที่สองครับบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเมื่อคุณตัดสินคนอื่นคุณไม่มีข้อแก้ตัวเลยครับเพราะว่าคุณกำลังลงโทษตัวเองด้วยถ้าคุณบอกคนอื่นแก่คุณเองก็แก่ด้วยครับเพราะว่าคุณตัดสินเขาแล้วคุณก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับแสดงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณตัดสินเขาแล้ว คุณไม่เป็นอย่างนั้นหรอครับคุณเป็นคนดีล่ะเป็นคนดีรอบคอบแล้วคุณก็ตัดสินคนไม่ดีได้ใช่ไหมครับ หน้าที่ตัดสินเป็นของพระเจ้านะครับเรามาดูพระคัมภีร์ตอนนี้ด้วยกันนะ บอกอย่างนี้ครับว่า เพราะว่าท่านที่ตัดสินเขาก็ประพฤติอย่างเดียวกันนะครับแสดงว่าถ้าคุณไม่ได้ประพฤติคุณจะตัดสินได้หรือเปล่านะครับเป็นเครื่องหมายคำถาม แต่ดูข้อต่อไปครับเรารู้ว่าพระเจ้าลงโทษคนที่ประพฤติเช่นนั้นก็สมควรใช่ไหมครับคนไหนทำผิดก็สมควรถูกโทษอยู่แล้วนะครับมนุษย์เอ๋ยท่านที่ตัดสินคนที่ประพฤติเช่นนั้นแต่ยังประพฤตินะถ้าคุณตัดสินคนอื่นแล้วคุณยังทำอยู่คุณไม่มีทางพ้นจากโทษแน่นอนนะครับแล้ววิธีไหนทำให้เราพ้นโทษล่ะครับ เขาบอกอย่างนี้อ่ะอย่าพึ่งคำถามนี้เดี๋ยวก่อนหรือว่าคุณประมาท พระกรุณาของพระเจ้าความอดกลั้นพระทัยนะครับถ้าคุณคิดว่าพระเจ้าใจดีแล้วคุณไปตัดสินคนอื่นแสดงว่าคุณกำลังประมาทอยู่นะครับ เพราะว่าพระกรุณาคุณพระเจ้ามุ่งชักนำให้ทุกคนกลับใจใหม่นะครับ แต่ถ้าเราใจแข็งกระด้างไม่กลับใจเราก็สะสมโทษให้ตัวเองสะสมโทษยังไงครับเพราะว่าในวันที่พระเจ้าตัดสินพระเจ้าพระพิโรธพระเจ้าจะพิพากษา เที่ยงธรรมนะครับ บอกว่าพระเจ้าจะตัดสินพระเจ้าเพราะพระองค์ประทานแก่ทุกคนตามควรแก่การกระทำของเขานะครับนั้นถ้าคนทำดีก็ได้ดีครับคนแสวงหาความเป็นอมตะแสวงหาศักดิ์ศรีเกียรติเขาจะได้อย่างนั้นครับแต่พระพิโรธพระองค์จะลงโทษกับคนที่เห็นแก่ตัวและไม่ประพฤติตามสัจจะแต่ประพฤติชั่วเอาละครับพระคัมภีร์กำลังอันนี้กำลังเหมือนกับว่ากำลังจะบอกเราว่าทำดี นะครับได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่วนะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่เราก็รู้อยู่แล้วในศาสนามีนะครับพระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับว่าแต่ข้อสิบนะครับ แต่เกียรติแต่ศักดิ์ศรีเกียรติและสันติสุขจะมีแก่ทุกคนที่ประพฤติดีพวกยิวก่อนและพวก กรีกด้วยนะครับ พวกยิวก่อนและพวกกรีกด้วยก็คือแก่ทุกคนนะครับ อันนี้กลับมาที่ตรงนี้ครับวันนี้ ถ้าคุณอยากได้พระกรุณาจากพระเจ้า ได้หลักเกณฑ์การยกโทษได้รับการยกโทษให้ คุณจะต้องไม่ตัดสินคนอื่น เพราะว่าเขาก็จะได้รับการยกโทษเหมือนกับเราครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มตัดสินคนอื่น คุณกำลังบอกพระเจ้าว่าฉันขอเปลี่ยนหลักเกณฑ์พระเจ้าฉันไม่เอาละ ที่มีพระคุณน่ะแต่ฉันขอหลักเกณฑ์คือฉันอยากจะตัดสินคนอื่น นั่นก็คือพระเจ้าก็จะตัดสินคุณด้วยครับ คราวนี้มันง่ายกว่าไหมครับถ้าเกิดเราเองจะบอกพระเจ้าโอเคไม่ฉันไม่เอาหลักการหลักเกณฑ์ตัดสินดีไม่ดีละฉันเอาหลักเกณฑ์ พระคุณพระเจ้าดีกว่านะครับและดังนั้นคนอื่นก็เป็นไงครับก็ได้หลักเกณฑ์นี้ด้วยเหมือนกันก็คือเขาได้รับพระคุณพระเจ้าครับ นั้นวันนี้ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระคัมภีร์ที่บอกเราว่าบางทีเราเห็นคนอื่นไม่ดีนะ เราก็อาจจำเป็นต้องคิดคิดให้มันดีนะครับ ขอบคุณพระเจ้าแล้วกันแต่ถ้าเขามาทำกับเราเป็นไงครับขอพระเจ้าลงโทษเขาอย่าตอบสนองด้วยการ ลงโทษเขานะครับขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้แน่นอนนะครับถ้าเรามีหน้าที่มีอาชีพเป็นผู้พิพากษานะผมไม่ได้พูดถึงพวกคุณนะครับถ้าคุณเป็นตำรวจนะคุณมีหน้าที่ต้องทำตามความยุติธรรมทำนะครับแต่ว่าหมายถึงพวกเรา คนทั่วๆไปที่เราเอง มองคนอื่นด้วยสายตาอาจจะตัดสินหรือว่าคิด นะครับถ้าเราดึงเขาเข้ามาอยู่ในกระบวนการตัดสินด้วยการมองด้วยการกระทำนะครับ เราก็จะดึงตัวเราเองเข้าไปอยู่ในกระบวนการนั้นด้วยครับวันนี้พระเจ้าพระเจ้าบอกกับเราอย่างนี้ครับดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้มองทุกอย่างสวยงามเลยครับขอบคุณพระเจ้าครับถ้าคนนั้นไม่ดีขอพระเจ้าจัดการเขาครับแล้วก็ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะจัดการเขาโดยวิธีของพระเจ้าครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระเจ้าพระองค์ที่สอนเราวันนี้และขอพระองค์ทรงโปรดให้เราเข้าใจ ให้เราสามารถนำไปใช้ได้จริงๆอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ